กำแพงเพชรปลัดจังหวัดตรวจความเรียบร้อยรถบัสชุดแรก ยี่สิบสาม คันนำพาประสบนิกรชาวจังหวัดกำแพงเพชรกว่า หนึ่งพันสามสิบห้า คนเข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระพันปีหลวง นายสุนทรรัตนากรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ได้จัดรถบัสโดยสารจำนวน ยี่สิบสาม คันเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประสบนิกรชาวจังหวัดกำแพงเพชรเดินทางไปร่วมแสดงความอาลัยและถวายสักการะพระบรมศพณกรุงเทพมหานครโดยบรรยากาศครับเต็มไปด้วยความโศกเศร้าอาลัยอย่างหาที่สุดไม่ได้โดยเมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของคืนวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จุดรวมพลภายในบริเวณสถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิง ปตท.สาขาตำบลสลกบาทอำเภอขานุวรักษบุรีนายกองเอกชัยพฤกษ์เชียนทันรักษ์ปลัดจังหวัดกำแพงเพชรลงพื้นที่ตรวจความเรียบร้อยขบวนรถบัส ยี่สิบสาม คันรถที่พาประชาชนชาวจังหวัดกำแพงเพชรผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นและข้าราชการในพื้นที่ สิบเอ็ด อำเภอจำนวน หนึ่งพันสามสิบห้า คนเตรียมออกเดินทางเป็นหมู่คณะ ในช่วงเช้ามืดของวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังโดยมีนายอำเภอคลองขลุงนายอำเภอขานุวรักษบุรีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขนส่งจังหวัดป้องกันจังหวัดตำรวจภูธรจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมตรวจความพร้อมทุกอย่างก่อนออกเดินทางครับ
ขณะที่ภายในบริเวณจุดรวมพล มีข้าราชการฝ่ายปกครอง ตำรวจ กอรมนจังหวัด ท้องถิ่น เจ้าหน้าที่สาธารณสุข และจิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ คอยอำนวยความสะดวก และดูแลความเรียบร้อยอย่างใกล้ชิด การเดินทางสู่กรุงเทพมหานครจะมีขบวนรถของตำรวจทางหลวงนำขบวน และปิดท้ายขบวน เพื่อความปลอดภัยตลอดเส้นทาง ทั้งไปและกลับ ซึ่งประชาชนชาวจังหวัดกำแพงเพชรที่ได้ร่วมการเดินทางในครั้งนี้กล่าวว่านี่คือโอกาสสำคัญครั้งหนึ่งในชีวิต ที่จะได้เดินทางไปกราบพระองค์ท่าน เพื่อแสดงความจงรักภักดีที่ท่านทรงงานหนัก เพื่อเรามาตลอดชีวิต นี่คือสิ่งที่เราพอจะทำให้ท่านได้
ก็นึกถึงตอนที่พระแม่หลวงยังมีชีวิตอยู่ พระองค์ทรงออกตามหมู่บ้านไปส่งเสริมอาชีพ สร้างรายได้ให้กับประชาชนผู้ยากไร้ผู้พิการ เพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าถ้าเรามีโอกาสถ้าท่านสิ้นพระชนม์เราจะต้องไปกราบท่านให้ได้ค่ะ อย่างน้อยต้องไปกราบให้ได้สักหนึ่งครั้งนะคะ
มีความรู้สึกปลาบปลื้มใจกับทางจังหวัดได้จัดรถมาให้ ที่ในชีวิตไม่มีแม่หลวงอีกแล้วเรา รู้สึกเสียใจมากค่ะ
ทั้งนี้กระทรวงมหาดไทยโดยกรมการปกครองได้จัดทำแผนอำนวยความสะดวกประชาชนจากต่างจังหวัดเข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพรวมทั้งสิ้น สองแสนสองหมื่นแปดพัน คน จังหวัดละ สามพัน คน โดยกำหนดให้เดินทางวันละ สี่ จังหวัด จังหวัดละ เจ็ดร้อยห้าสิบ คนต่อครั้ง รวม สามพัน คนต่อวัน โดยจะเดินเนินการต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า